7 โลสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะฮะ อันนี้ เรื่อง อยากให้ผมทำ challenge อะไรบอกนะฮะ พวกผมจะลงคลิป ศุกร์ ทุกวันเลยฮะ เวลาตอนเย็นนะฮะ เสาร์อาทิตย์ลงตอนเช้าตอนเที่ยงเย็นนะ อยากให้ผมลงอะไรบอกมานะฮะ เดี๋ยวจะลงให้หมดเลย เรื่อง challenge ทำกับ challenge เล่นกับเพื่อนอะไร แข่งจักรยานแข่งมอไซค์บอกได้หมดเลยฮะ เราไปดูรถผมนะฮะ นี่ฮะ รถผมนะฮะ นี่ฮะ รถผมนะฮะ ใครบอกมาเลยนะฮะ ให้ผมแข่งมอไซค์อะไรบอกมาเลยนะฮะ อันนี้ผมอยู่จังหวัดอุทัยธานีโรงเรียนชุมชนวัดท่าซุงเลิศศิลป์อุปถัมภ์ ตรง หมู่ 1ตำบลน้ำซึม บ้านเลขที่ 23นะฮะ แค่นี้นะฮะ อันนี้ผมมาพูดเฉยๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ